สวัสดีครับ วันนี้มีวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อกัน เหรียญแท้ๆมาให้ดูนะครับ เป็นการชี้จุด ที่ถูกต้องที่สุด เท่าที่เห็นมานะครับ เนี่ยครับ มีเนื้อทองคำ กับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เนื้อทองคำมีสองเหรียญนะครับ เนี่ยครับเปรียบเทียบความหนาของเหรียญทองแดงจะหนากว่าเล็กน้อย หนากว่าเนื้อทองคำนะครับ เนี่ยครับดูนะครับ ชั่งให้ดูด้วยนะครับเนี่ย เนื้อทองคำนะครับหนักสิบกรัม เนื้อทองคำเหรียญที่หนึ่งนะครับมีสองเหรียญนี่หนักสิบกรัม ตามภาพเลยนะครับ อันนี้เสี้ยนตอง ห้าจุดแปด อันนี้เนื้อทองแดง กระไหลทองหนักแค่หกนะครับ หนักแค่หกกรัมเท่านั้น เนี่ยครับ ความหนาเหรียญทองแดง หนากว่า นิดนึง ดูน้ำหนักนะครับ เปรียบเทียบน้ำหนักให้ดูทองแดงจะเบากว่าเกือบเท่าตัว เนี่ยครับ ทองแดงหนากว่านะครับแต่เบากว่าทองคำ เกือบเท่าตัว เนี่ยครับ หลวงพ่อกันรุ่นแรก ทองคำแท้ๆนะครับ ทองคำแท้ๆ มีสองเหรียญนะครับ แท้ยังไง เราจะตรวจให้ดูด้วยเครื่องนี้ เครื่องนี้ ตรวจโลหะ วางเหรียญทองคำ ตรวจเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ที่ได้มานะครับ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองคำนะครับ หลอกหลอกกันไม่ได้นะครับ นี่ครับ เป็นขอบข้างเลื่อยนะครับ เป็นขอบข้างเลื่อย ขอบกระบอกเก๊นะครับ เนี่ยครับ เอาเหรียญทองคำสองเหรียญมาประกบกัน ขอบข้างเลื่อยโบราณนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านผู้รู้นะครับดูเอานะครับ เนี่ยครับเนื้อทองคำ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์ทองคำ ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนื้อเนื้อทองคำนะครับ มีสร้างครับอย่าบอกว่าไม่มีสร้างนะมีสร้างแน่นอน นี่ครับเหรียญที่สองข้างหน้านะครับ อันนี้ข้างหลัง เหรียญที่สองนะครับคนละเหรียญนะครับ เป็นทองคำ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับจุดพิจารณาก็ดูเอาตามนั้นเลยครับ เป็นเนื้อทองคำแท้นะครับ เนี่ยครับจุดบ่งชี้ถูกต้องเก๊แท้ดูตามนี้นะครับ หลวงพ่อกันต้องเป็นขอบข้างเลื่อยเท่านั้นนะครับ ขอบกระบอกนี่เก๊นะครับ อย่างว่าแหละเราโดนเซียนครอบงำมานาน ก็เลยปักใจเชื่อว่าขอบกระบอกทั้งที่ไม่เคยเห็นเหรียญจริงเลย นะครับเหรียญแท้เป็นแบบนี้นะครับ ตามนั้นเลยครับ อ่านได้ตามนั้นเลย อธิบายไม่ทันนะครับ มันเยอะ เซียนไม่มีหรอกครับเซียนไม่เคยเห็น เซียนบอกขอบกระบอกอย่างเดียวขอบกระบอกทำไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนขอบกระบอกทำไม่ได้ทำได้แต่รูปไข่รูปกลมวงรีเท่านั้นนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันไม่ได้ปั๊มที่โรงกษาปณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลมาให้ดูคลิปหลังแล้วกัน ว่าใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนเสกปั๊มกี่ครั้งปั๊มที่ไหนปั๊มเมื่อไหร่ เนี่ยครับ องค์หลวงพ่อเป็นแบบนี้นะ เหรียญแท้นะครับ นี่เหรียญแท้ สนิมทองคำ เป็นธรรมชาตินะครับ ดูเอาตามนั้น ดูเอานะครับ เนี่ยครับ ทองคำเหรียญแรกเนี่ยแท้นะครับเหรียญที่สองก็ทองคำนะครับแต่เป็นเหรียญแบบนะครับ เหรียญทองคำเหรียญที่สองไม่เป็นเหรียญแบบนะ เป็นเก๊ เนี่ยครับ ทองคำเก่ามันจะออกสนิมแดงสนิมเหลืองนะครับ ทองคำใหม่มันจะแวววาว ตามนั้นเลยครับ เนี่ยครับเนื้อทองคำ ทางซ้ายนี่แท้ครับทางขวานี่ปลอมนะครับ ก็ทองคำเหมือนกันครับแต่ปลอม มันไม่มีรอยเลื่อย เนี่ยครับ ทีนี้มาดูทองแดงกับไหลทองนะครับ นี่ทองแดงกับไหลทองนะครับ เหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกัน บล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันพระต้องเหมือนกัน นี่ครับรอยตำหนิ ตำแหน่งทุกอย่างเหมือนกันหมด จะผิดตรงที่ว่าเลื่อยไม่เหมือนกัน นี่ครับ ก็ดูดูเอานะครับ